สรุปสมบัติเลขยกกำลังไปกับคณิตพี่ถา EP 2 ครับ ในตอนนี้ครับเราก็จะมาคุยคุณสมบัติข้อนี้กัน ซึ่งคุณสมบัติข้อนี้เนี่ยมันก็ได้เรียนไปแล้วในม.1 เทอม1 แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันเพิ่มเติมสำหรับตอนนี้นะครับก็คืออย่างแรกเราจะมาพิสูจน์ที่มาของมันกันสักนิดนึง และอย่างที่2ครับเราจะมาดูว่าในแง่ของการเอาไปจัดการตัวแปรเนี่ยคุณสมบัติข้อ 3 มันใช้ประมาณไหนเป็นหลักนะครับสำหรับสมบัติเลขยกกำลังข้อ 3 อันนี้นะก็คือ a กำลังลบ n มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n ครับเมื่อตัว a หรือตัวฐานตัวนี้ต้องมีค่าไม่เท่ากับ 0 นั่นเองครับ พี่ถาก็จะเริ่มจากการพิสูจน์คุณสมบัติข้อนี้สักนิดนึง โดยการพิสูจน์ตรงนี้ออกตัวก่อนเลยว่าอาจจะไม่ถูกใจอาจารย์ที่มีความเป็นนักคณิตศาสตร์มากๆนะครับ แต่พี่ถาคิดว่าไอการพิสูจน์แบบนี้น่าจะทำให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจความหมายเป็นภาษาคนมากกว่านะโดยการพิสูจน์ตรงนี้พี่ถาจะให้เด็กๆมาสังเกตการหาผลลัพธ์ของ a กำลัง2ส่วน a กำลัง5กันครับก็คือไอตัว a กำลัง2ส่วน a กำลัง5เนี่ย อย่างแรกก่อนมันขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆรู้ตัวหรือไม่ว่าไอเนี่ยมันคือฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันมันต้องเริ่มแบบนี้ก่อน ถ้ารู้ตัวเนี่ยถือว่าดี ถ้ายังไม่รู้ตัวอาจจะต้องฝึกให้เยอะขึ้น เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณนะว่าฝึกมาน้อยเกินไปนะครับ a กำลัง2ส่วน a กำลัง5มันก็คือเข้าคุณสมบัติฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกัน และข้างบนจะเป็นตัวตั้งก็จะออกมาเป็น a กำลัง2ลบ5แบบนี้ ตรงนี้โน้ตไว้นิดนึง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยติดนิสัยจากตอนประถมว่าเวลาลบกันต้องเอาเลขมากลบเลขน้อย แต่ในม.ต้นมันไม่จำเป็น เพราะว่าเราเรียนเลขติดลบกันมาแล้วถูกไหมครับ อันเนี้ยเวลาสมบัติข้อนี้ฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันเนี่ยตัวข้างบนเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยตัวข้างล่างเสมอแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็น2ลบ5นั่นเอง ซึ่ง2ลบ5ตรงนี้นะครับก็จะออกมาเป็น a ยกกำลังลบ3นะครับแล้ว a ยกกำลังลบ3ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีปัญหาและเพราะอะไรเพราะว่าในความหมายเลขยกกำลังเนี่ย a ยกกำลังลบ3มันจะหมายถึง a คูณกันลบ3ตัวมันแปลกๆนะคูณกันยังไงวะลบ3ตัวจำนวนตัวมันควรจะเป็น1 2 3 4 5ควรจะเป็นจำนวนนับหรือเปล่าถูกป่ะแต่คราวนี้ครับถ้าเกิดเราหา a กำลัง2ส่วน a กำลัง5ตัวนี้แต่เราไปใช้ความหมายพื้นฐานของเลขยกกำลังเลยนั่นก็คือ a กำลัง2เนี่ยในความหมายของเลขยกกำลังมันหมายถึงตัว a คูณกัน2ตัว และใน a กำลัง5ก็เช่นเดียวกัน a กำลัง5เนี่ยในความหมายของเลขยกกำลังมันย่อมหมายถึง a คูณกันทั้งหมด5ตัวถูกไหมครับแล้วในกรณีนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าข้างบนเนี่ยมันตัดกันไปได้2ตัวมาตัดข้างล่างแล้วมันจะเหลือข้างล่างตรงนี้ครับอยู่ด้วยกัน3ตัวซึ่ง3ตัวนี้ทำหน้าที่การคูณกัน a คูณ a คูณ a ทั้งหมด3ตัวเนี่ยมันก็คือ a ยกกำลัง3 a ยกกำลัง3ก็จะเหลืออยู่ที่ข้างล่างนั่นเอง และเราต้องไม่ลืมว่าไม่ว่าจะ a กำลังลบ3หรือ 1 ส่วน a กำลัง3ตัวนี้ครับมันมาจากต้นฉบับเดียวกันที่เรากำลังจะหาค่าอยู่นั่นแปลว่าจริงๆไอ้ก้อนสีชมพู2ก้อนนี้มันก็มีค่าเท่ากันนั่นเองก็จะหมายความว่า a กำลังลบ3มีค่าเท่ากับ1ส่วน a กำลัง3ครับก็ตรงตามคุณสมบัติเลย และตรงนี้พี่ถาเนี่ยเลือกที่จะหยิบมาเป็นเวอร์ชั่นตัวเลขเพื่อให้เด็กๆเห็นภาพชัดว่าจริงๆแล้วครับเวลาที่เลขชี้กำลังมันติดลบน่ะมันมาจากสถานการณ์ที่มันคือเลขยกกำลังที่หารกันแต่ไอ้เลขยกกำลังที่หารกันตัวนี้เลขชี้กำลังข้างล่างมันมีค่ามากกว่ามันเลยออกมาเป็นเลขชี้กำลังที่ติดลบนั่นแปลว่าถ้าแบบที่มันควรจะเป็นถูกป่ะถ้าเลขชี้กำลังตัวข้างล่างมันมากกว่าแบบที่มันควรจะเป็นคือมันควรลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้มากกว่า a ยกกำลังติดลบอะครับมันเลยเป็นว่าเฮ้ยเลขชี้กำลังควรเป็นบวกเนี่ยมันควรลงไปอยู่ข้างล่างแล้วเลขชี้กำลังเป็นบวกเนี่ยเหมาะสมกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์เชิงแบบว่าความเข้าใจละกันแต่ว่าไม่ถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์แน่นอนนะครับผมซึ่งอันนั้นเอาไว้แบบโตขึ้นกว่านี้นิดนึงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะแต่พี่ว่าแบบนี้น่าจะพอเก็ตประเด็นเนาะว่าเลขชี้กำลังติดลบมันเกิดมาจากอะไรแปลว่าความหมายจริงๆของมันคืออะไรแบบนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับทีเนี้ยในแง่ของการจัดการตัวแปรครับไอ้คุณสมบัติข้อ3ข้อนี้มันย่อมใช้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันมีนิสัยสำคัญอยู่เรื่องนึงก็คือเลขยกกำลังเราไม่ชอบเลขชี้กำลังติดลบเราจะทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกเพราะมันเป็นภาษาคนมากกว่า x ยกกำลังลบ3คือมี x ทั้งหมดลบ3ตัวเป็นไงวะคูณกันอยู่นั่นน่ะบ้าบอคอยพอกงั้นอันเนี้ยไอตัว x กำลังลบ3เราก็จะใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังอยู่ข้างบนย้ายไปข้างล่างก็จะมีเลขชี้กำลังเป็นบวกครับงั้น x ยกกำลังลบ3พี่ถาก็จะเปลี่ยนเป็น1ส่วน x ยกกำลัง3แบบนี้ส่วนเลข4ก็คูณกันตามปกติแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นการคูณเศษส่วนใช่ไหมซึ่งบนคูณบน4คูณ1ได้4คำตอบตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ส่วน x กำลัง3ได้เลยก็จะมีเลขชี้กำลังเป็นบวกซึ่ง common sense ตามปกติเลยแบบนี้ครับและในความเป็นจริงเราสามารถทำได้เร็วกว่าตัวอย่างที่1นะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่2เนี่ยถ้า 3a ยกกำลังลบ2เรารู้ว่า a กำลังลบ2อยากทำให้ชี้กำลังเป็นบวกก็คือย้ายมันลงไปอยู่ข้างล่างซะแล้วเลขชี้กำลังเป็นบวกนึกออกใช่ป่ะย้ายมันลงไปอยู่ข้างล่างก็คือไปเป็นตัวส่วนข้างล่างซะแบบนี้ได้เลยไม่จำเป็นจะต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ก็ทำได้เร็วนะครับอันนี้มันน่าจะเคยเจอเคยเรียนเคยใช้กันมาบ้างในตอนม.1 อะเนาะแต่เรื่องราวของคุณสมบัติข้อ3เนี่ยในแง่ของการจัดการตัวแปรในบทพหุนามอะครับมันจะมีสถานการณ์ประหลาดๆอยู่อันนึงก็คือถ้าเกิดเราต้องการจัดรูป6ส่วน m กำลัง4เนี่ยโดยธรรมชาติมันไม่ควรต้องจัดรูปอะไรเพราะว่ามันถือว่าเป็นนิสัยที่ควรเป็นของเลขยกกำลังอยู่แล้วก็คือเลขชี้กำลังเป็นบวกแต่อันเนี้ยพี่ถาจะทำกลับด้านคือ m กำลัง4อยู่ข้างล่างถ้าพี่ถาอยากย้ายมันขึ้นไปข้างบนเลขชี้กำลังมันก็จะติดลบโอเคป่ะ m กำลัง4อยู่ข้างล่างอยากย้ายขึ้นไปข้างบนเลขชี้กำลังก็คือจะติดลบก็คือเป็นการทำกลับด้านกันถูกไหมครับ เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ หรือเช่นเดียวกันนะลบ2ส่วน n ครับ n ตัวนี้คือ n กำลัง1อยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดพี่ถาอยากย้าย n กำลัง1ขึ้นไปข้างบน ก็จะเลขชี้กำลังติดลบกลายเป็น n กำลังลบ1แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะรวบเป็นลบ2กับ n กำลังลบ1แบบนี้ได้เลย ซึ่งในตัวอย่าง 3 ตัวอย่าง 4 เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องบทเลขยกกำลังก็จะถือว่าเป็นการกระทำที่ประหลาดมาก เพราะโดยปกติแล้วเรื่องเลขยกกำลังเราจะพยายามทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวก แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลของมันในบทพหุนาม ซึ่งรอไปเรียนตอนนั้นแล้วกันนะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังอย่างที่บอกว่าเป้าหมายหลักของคลิปสรุปชุดนี้พี่ถาจะเล่าเรื่องสมบัติเลขยกกำลังในมุมที่มันเอาไปใช้จัดการตัวแปรประมาณไหนได้ แต่ว่ามันมีบางเรื่องที่ก็ยังพูดให้ฟังไม่ได้เพราะต้องรอไปเรียนตัวนี้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้ก่อนนะครับอ่ะอย่างน้อยที่สุดพอจะเห็นภาพแล้วว่าคุณสมบัติเลขยกกำลังข้อ3เนี่ยหน้าที่หลักๆของมันก็คือเราต้องการจัดตัวแปรทั้งทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกซึ่งเป็นเรื่องปกติ หรือทำให้ตัวแปรขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะเราต้องการเหตุผลอะไรบางอย่าง มันจะใช้หลักๆอยู่ 2 มุมนี้เป็นหลักเนี่ยแหละนะครับเพราะนั้นในคุณสมบัติข้อ 3 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนหน้าก็เดี๋ยวว่าข้อถัดไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับ เจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับ คิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ